รีบนะบานพี่น้องป่าน้ำงาน วันนี้ก็งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพี่น้องแต่ว่ากะดึกตึกดึกเติบอยู่ เพราะว่าต้องไปเอาสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ใครเข้ามาเนาะโปรไฟล์ กินข้าวก็ต้มแซ่บเมื่อกี้พี่น้องอ่านอยากกินน้ำพริกแต่ว่าบ่มีน้ำพริกค่ะทุกคนเนาะถ้าจะไปซื้อกับข้าวนะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจหนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง คุณหนึ่งเป็นไงมั่งเนาะตื่นตั้งแต่6 โมงค่ะพี่น้องเนาะเมื่อเช้าตื่นบ่ทันก็เลยกลายเป็น7 โมงอ่ะกว่าเกือบ15 นาทีค่ะพี่น้องเนาะทักทายได้นะคะ ทักทายกันก่อนนอนเด้อจ้ะพี่น้องไลฟ์ยืนยันตัวตนตั้ง40 นาที อากาศกับโบเย็น แต่ว่ายามคืนอาจจะเย็นในจักหน่อยช่วงดึกๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้มันก็ยังหัวค่ำอยู่ทักเห็นโปรไฟล์ใครไม่รู้ค้างตั้งนานแล้ว เมื่อเช้าตื่นอยู่ประมาณ7 โมงค่ะทุกคนเนาะ7 โมงกว่าๆพอตื่น7 โมงปุ๊บที่จริงก็อยากจะ วันนี้ไลฟ์40 นาทีนะคะ คุณปนัดดาถ้ามีอะไรไปทำก็ตอบคอมเมนต์กับว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเนาะเอาแค่พาพี่น้องเอาโปรไฟล์ผู้ใดเนาะเข้ามาทักทายกันก่อนนะจ๊ะไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะพี่น้องสิขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณคุณปนัดดาเนาะอย่างนี้ก็ลงไลฟ์ไปแล้วก็จะไปตอบช่วงนั้นละค่ะ ถึงเที่ยงคืนเลยเนาะอย่างนี้ก็จะตอบถึงเที่ยงคืนทุกวันนะคะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลากลางวันตอบเลย มาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณทองศรียินดีต้อนรับยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้าหนึ่งคอมเมนต์เพิ่นบอทักทายค่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆทักทายนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้าคุณบุญถมออกมาส่งกำลังใจก่อนนอนสวัสดีค่ะอากาศกับโบเย็น แต่ว่าย่ำคืนอาจจะเย็นในจักหน่อยช่วงดึกๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้มันก็ยังหัวค่ำอยู่ทักหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะกินต้มไหนกลับทุกปีหนึ่งกลับสองครั้งเองไม่ได้กลับเลยเด้อพี่น้องเนาะกลับเฉพาะเทศกาลปีใหม่กับสงกรานต์แค่นั้นเนาะก็เลยไม่อยากกินเนาะ นั้นไม่ได้กลับเพื่อจะทุกคนเนาะเพราะว่าที่ทำงานเพิ่นว่าหยุดให้พี่น้องเนาะหยุดเฉพาะสงกรานต์กับปีใหม่ทุกวันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากลางวันก็จะไม่มีเวลาเข้าไปหาเพื่อนๆเนาะคุณปนัดดาสวัสดีจ้าพอกินข้าวทักทายกันได้จ้า งานบ่ทันแล้ว <laughs> ก็จะได้ไปเห็นงานต่อคอมเมนต์กับบ่หลายแล้วทุกคนเนาะคอมเมนต์รูปภาพหนึ่งก็มีบางทีก็ไม่ค่อย 4-5 คอมเมนต์อะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะส่วนยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้าหนึ่งคอมเมนต์หลายวันแล้วไม่ได้กินนอกจากวันไหนช่วงเย็นสิได้กลับบ้านก็สิไปไล่ช่วงเช้านะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะคะเพื่อนๆเนาะตั้งเวลาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะจะลงตั้งแต่ช่วงเช้ายังพอลงได้แต่ว่าช่วงบ่ายไปแล้วจะไม่มีเวลาได้ลงเลยต้องตั้งเวลาทักทายกันได้จ้าโปรไฟล์ไม่ใครไม่รู้อยู่ข้างบนพี่น้องตั้งแต่เข้ามาแล้วเส้นก็ขยับหน่อยค่ะทุกคนเนาะไม่รู้ว่าเป็นกันบ้างหรือเปล่าเนาะคุณบุญถมลองหานามสวัสดีค่ะทักทายกันได้จ้า สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะเพื่อนๆทุกคน นอนดึกทุกวันเครื่องร้องแล้วพี่น้องนอกจากวันไหนช่วงเย็นสิได้กลับบ้านก็สิไปไล่ช่วงเช้านะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อเช้าตื่นอยู่ประมาณ7 โมงค่ะทุกคนเนาะ7 โมงกว่าๆพอตื่น7 โมงปุ๊บที่จริงก็อยากจะ4 วันสงกรานต์ก็แค่3 วันเอง2 เทศกาลเนาะเพราะว่าต้องกลับบ้านมันหวานหลายตั้งเถื่อกะหมอเพิ่นบอกว่าให้กินเด้อว่าสั่นหลายมือแล้วว่าสั่นมันหวานเห็นโปรไฟล์ใครไม่รู้ค้างตั้งนานแล้วตรงนั้นไม่ได้กลับเพื่อจะทุกคนเนาะเพราะว่าที่ทำงานเพิ่นว่าหยุดให้พี่น้องเนาะหยุดเฉพาะสงกรานต์กับปีใหม่ค่ะพี่น้องเอาโปรไฟล์ผู้ใดเนาะเข้ามาทักทายกันก่อนนะจ๊ะไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะพี่น้องสิอันนี้ว่าจะไลฟ์สัก40 นาทีนะคะ ทุกคนเนาะทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้าบุญถมสวัสดีนะคะ คุณบุญถมทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วแม่นบอกค่ะพี่น้องวันนี้ว่าจะไลฟ์สัก40 นาทีนะคะ ทุกคนเนาะทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้า บ่หนาวเลย จะไปเป็นรู้สึกเย็นๆช่วงกลางคืนแน่แน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยเด้อพี่น้องเจ้าบ้านเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทักทายได้นะเห็นหน้าฟีดเลย บ่ค่อยเห็นหน้าฟีดจากพี่น้องเห็นแต่แบบ เขาเรียกอะไรสตอก็ไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องเนาะก็เห็นบ้างยืนยันตัวตนค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะ สวัสดี ลงมาทักทายกันได้นะคะโปรไฟล์เสื้อแดงๆนานแล้วตั้งแต่เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเพิ่นบ่ได้ลงมาทักทายถ้าไปรถบขส.ก็สิแบบ6 ชั่วโมงนะพี่น้องเพราะว่ากว่าจะขึ้นกว่าจะลงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ เอารถส่วนตัวไปเนาะมักจะว่าคนมีแต่ร้านอาหารตามสั่งเต็มหน้าคลินิกอะ อาหารตามสั่งทั้งนั้นค่ะทุกคนเนาะจะเป็นพวก กับข้าวถุงหรือว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรพวกนี้ไม่ค่อย10 นาทีเมื่อวานนี่รู้สึกว่าไล่ครึ่งชั่วโมงพี่น้องเพราะว่า งานหลาย งานเยอะเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวา เดือนสุดท้าย <laughs> ดีใจกับคนที่ได้กลับบ้านใช่ไหม หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจ หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องคุณหนึ่งเป็นไงมั่งเนาะ3 ทุ่มไปแล้วนะคะทุกคนเนาะก็จะเข้าไปช่วงนั้นล่ะถึงประมาณเที่ยงคืนค่ะทุกคนเนาะ ขนมยังคืองามแต่เป็นคือจิบ ติดผมอะพี่น้อง ขนมเป็นขนมเด้อตั้งเวลาลงคลิป เพราะไม่งั้นกลางวันก็จะไม่มีเวลาเข้าไปหยิบโทรศัพท์นะคะทุกคนเนาะต้องตั้งเห็นบ้างบ่เห็นบ้าง ทักทายกันได้จ้า เนาะคุณบางอ่อนช่วงเนี้ย ขอให้ปังๆกันทุกคนนะคะ เย็นนี้ก็อยากทำงานอะไรประมาณนี้เนาะยามเช้าก็สิ ตั้งเวลาลงคลิปค่ะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็ ฝ่าวนำหาคลิปลงอะไรประมาณนี้เนาะ สิหลายช่วงเดือนธันวาเดือนสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นงานที่ เกี่ยวกับ ประกันสังคมค่ะทุกคนเนาะต้องมาทำ เพื่อนเพื่อนเนาะปกติจะไลฟ์ช่วงเช้าเนาะแต่ทีนี้ช่วงเช้างานยุ่งเนาะพี่น้องเนาะก็จะมาไลฟ์ช่วงเย็นประมาณ สองทุ่มครึ่งทุกวันนะคะ คนมีแต่ร้านอาหารตามสั่งเต็มหน้าคลินิกอะ อาหารตามสั่งทั้งนั้นค่ะทุกคนเนาะจะเป็นพวก กับข้าวถุงหรือว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยส่วนตอนเช้าที่เย็นนี่เดินเข้าไปอันนั้นประจำซอยเนาะเดินเข้าไปใส่บาตรทุกวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากับบางวันเป็นกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้เหรียญบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้อง รู้สึกว่า